สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์แตงโมบริษัทไทยอินซูโฟมอีกแล้วนะคะคราวนี้แตงโมพามาดูหน้างานนะคะ ปรับระดับพื้นสระว่ายน้ำด้วย eps โฟมนะคะ เดี๋ยวโมพาไปดูข้างในนะคะว่าการวางโฟมเป็นยังไงนะคะ เชิญค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ ที่แตงโมว่าจะพามาดูหน้างานนะคะ ตัวนี้นะคะคือหน้างานปรับระดับพื้นสระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะสังเกตเห็นไหมคะ ทีมงานช่างนะคะกำลังกำลังวางระบบท่อน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือทีมงานช่างนะคะกำลังเตรียมการจัดวางระบบท่อน้ำเพื่อจะนำวางโฟมเราเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะโฟมเรานะคะใช้ density อยู่ที่หนึ่งปอนด์นะคะ แล้วก็หน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ยาว สามร้อย นะคะ ความหนาที่ ยี่สิบห้า เซนนะคะ เดี๋ยวตามแตงโมไปดูค่ะว่าวางระบบท่อน้ำเสร็จแล้วค่ะ ทางช่างจะวางโฟมไง เชิญค่ะ ค่ะ จากเมื่อสักครู่นะคะ ที่ทีมงานช่างได้วางระบบท่อน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้นำ eps โฟมนะคะ มาวางปรับระดับพื้นนะคะนี่ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ จากลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะว่าทางทีมช่างอะค่ะ จะมีการตัดแต่งโฟมเข้าตามขอบตามตามเว้าของโฟมต่างๆ ค่ะ ของขอบต่างๆ ตามสระว่ายน้ำอะค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถตัดแต่งได้ง่ายดายเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภาพกันนะคะ ตอนนี้นะคะ หน้างานนะคะ วางไปเกือบประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วทางสัมภาษณ์ทางทีมงานช่างนะคะ ทีมงานช่างบอกว่าวางง่ายหนึ่งและที่สำคัญนะคะ จะตัดเข้าร่องตรงไหนก็ได้ ตัดตามแบบที่เราต้องการได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอบมุมของสระตรงไหนนะคะ เราก็สามารถจัดซอยโฟมได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงกันค่ะ เชิญค่ะ นี่นะคะจะเป็นพื้นที่รอบๆนะคะสระว่ายน้ำที่เราใช้ eps โฟมในการปรับระดับพื้นนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวโมจะฉายภาพหมุนภาพให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นบริเวณทั้งหมดของสระว่ายน้ำนะคะ ที่จะมีการปรับระดับพื้นนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จากหน้างานเมื่อสักครู่นะคะ ที่แตงโมพาไปดูหน้างานปรับระดับพื้นสระว่ายน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะแตงโมจะมาทวนให้ลูกค้าดูอีกทีนะคะ หน้างานตัวนี้นะคะ ใช้โฟมนะคะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ยาว สามร้อย หนา ยี่สิบห้า เซนนะคะ density อยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์นะคะ โฟมไม่ลามไฟนะคะ เดี๋ยวโมฝากด้วยนะคะ ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ eps โฟมไม่ว่าจะเป็นงานปรับระดับพื้น งานก่อสร้าง งานผนังนะคะ ติดต่อเข้ามาที่บริษัทไทยอินซูโฟมของแตงโมได้เลยนะคะศูนย์ สอง สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด นะคะ และที่สำคัญนะคะ แตงโมฝากแชร์คลิป กดไลค์คลิปของแตงโมด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากทราบว่าหน้างานหรือคลิปต่อไปแตงโมจะพาไปดูหน้างานไหน อย่าลืมติดตามแตงโมนะคะ วันนี้แตงโมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ